เออ อย่างไรก็ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเยอะนี้ มาละ อ่ะ เรียบร้อยภารกิจ
最後の継承くらい。おや、これは一
โอ้แต่ถ้าได้ ซี สี่ มานี่คือ เพิ่มเป็นเท่าหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวลองทีละอันนะ บวกเข้าไปอีก อืม บูนหมดเลยเหรอ ไอ้บวกอันนี้ด้วย เออ เอาให้สุดเลย skill บวกเป็นร้อยเลยอะ damage บวกร้อยห้าสิบ
相変わらずやな。
มาละ เฉิดฉายละ อันนี้ อันนี้งิน งิน ซี สาม ผมทำไว้แปดล้านนะครับ phase สิบห้า แต่ว่าเราจะมี เขาเรียกว่าแผนการลับนะฮะ เราจะมา C หก ภายในวันสุดท้ายนะครับ เฮ้ย แต่แต่ผมก็อันนี้ ซี สาม ผมก็ทำไว้ได้เยอะประมาณนี้เลยนะ ทำไม่เล่นนะครับ ถ้าผมได้ C หก มาเนี่ย ผมไปปั้น C หก นะครับ C หก มาก็ ผมว่าคือสามารถขึ้นขึ้นไประดับนี้ได้ แล้วก็มี มีโทเซนของผมด้วยที่ของจะเยอะหน่อยนะครับ อาจจะได้เปรียบตรงโทเซนของคนอื่นแบบนี้นะฮะ เออ จะดีกว่าการันตีนะ มาละ
最後の継承くらい。
บังไค
おや、これは一大事やね。死にの槍、無刀連陣。
ทันติเปล่า ทันอยู่นะครับ
挽回、神死にの槍。
กดไม่ทัน เจ็ด เจ็ดล้านแปดเอ็น เก้าล้านห้านะ เฟสสิบเจ็ด ผมว่ามา มันมาตรงนี้แหละ อ่า damage ผิดปกตินั่นแหละ <coughs> เอานะ เดี๋ยวมาลอง อิน ซี สี่ นะครับ อันนี้แต้ม แต้มที่ ซี สาม ทำไว้ได้นะครับ แปดล้าน ตอนนี้ผมได้ ซี สี่ มาละ เดี๋ยวมาดูกัน การเล่นก็ต้องเป๊ะด้วยนะ มาสลับ
神死にの槍、無刀連陣。
鈴虫錦紅彦、私の正義のすべてをかけて。上死にの槍無刀連陣。危ない危ない。挽回。上死にの槍。
โอ้สี่ล้านห้าสวยเลย โอ้ แปดล้าน พึบพึบพึบอุ๊ยลั่น มันจะลั่นให้เราด้วยไหมแค่นั้น ตามนั้นฮะ โอ้ยมันมันมันจะ เออ โอ้โหงี้ก็ไม่ไหวด้วยอ้าย โอ้โห พี่ สามห้านะพี่สามห้าแล้วนะ ถ้าไม่สี่สิบนะสี่สิบอย่าออกนะสี่สิบอย่าออกนะ เอาให้สี่สิบเลยนะสามเจ็ดสามแปดไม่ต้องมานะเอาเอามันดูเอาเอาให้สุดเลยนะเอาให้สุดเลยนะ เออเอาไป ตามนั้น มีอยู่สามหกเออ เอออ้าวไม่ไม่สี่สิบหรอครับ ทำไมไม่ออกสี่สิบหรอครับ โอ้โห เฮ้ยคือแบบว่า คือแบบมัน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 แปดสิบทุกตู้นะมันปิดเกือบแปดสิบทุกรอบผมพูดเลยอ่ะ โอ้
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ไหนๆก็มาแล้วขอสองตัวเลยไม่จบเลย เฮ้ย
挽回。
เมื่อกี้คืออะไร นึกว่าโอ้โห โอ้ฟโท เออโห เฮ้ย ตัวอะไรขอโทเซนอะกราบเลยโทเซน โทเซนต้องมา โอ้โหชิโฮอินโยรุอิจิ เอ้ย สวย อุ้ยสองไปเลย โอ้โหคุ้มคุ้มครับ ออกเถอะ โอ้โห อ๋อผมหน่อยเฮ้ย มันเหลือเหลือไว้ให้อันนี้บ้าง เก็บไว้กินคนเดียวเลยอะ เกินเฮีย รู้สึกว่าอันนี้มันโดน โอ้โหเอาจนสุดอะพูดตรงเลย โอ้โหเกินเออ โอ้เจ็ดสิบเจ็ดสิบทุกโอ้โห ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี หก เจ็ดสิบทุกตู้ครับเดี๋ยวเช็คก่อน
最後の継承くら
สิบห้าจุดหก จากแปดร้อยเป็นพันนะ พันสองสี่ห้าโอเค อ่ะสี่ห้าอัพ
おや、
อัพ
これは一大事やね。
เออ ล้านหกล้านเจ็ดก็ เจ็ดล้านก็เหมือนกับ ซี สี่ เอ ซี สามเลยครับ อู้สี่ล้านมาแล้วดอกนี้ ปาดเข้ามา สิบห้าล้านนะฮะโอ้โห ซี สามก็ทำได้ไป โอ้ย สิบเอ็ดล้านนะฮะ ตอนแรกเท่าไหร่วะเก้าล้านเออ เดี๋ยวลองเอาเงิน ซี ห้า ไป เล่นกับคุณหน่อยไป วาระปุ๊บ
鈴虫追式
ขออยู่นิ่งขออยู่นิ่งเออ
鈴虫錦紅彦、私の正義の全てをかけて。
ทันอยู่ปุ๊บโอ้ยล้านเจ็ด เท่าไหร่วะน่ะ แปดล้านใช่ไหม แปดสิบเจ็ดเพิ่มมาสองนะครับ สองหกสิบเก้าล้าน สองละเก้าล้านหก สี่สองถ้าไม่ตาย skill damage เพิ่มขึ้นนะครับ สี่สองไปเป็นห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าจับไปเลย
力ではない。戦いを恐れる心だ。
กลายเป็นหกสิบนะครับ
戦士にとって最も大切なものは
หกหมื่นมาแล้วเอาเรื่อง
の真相、
งินก็ซี
どのくらい伸びるか知ってる？
หกไปเลย ได้เวลาแบบ กิวชาร์จตึงๆ ทำให้เราติดพิษนะครับ แล้วก็ปล่อยการแทงทะลวงเพิ่มเติมไม่ขัดจังหวะการตีโอ้ย
おや、これは一大事やね。なんや、珍しいね。僕に話しかけ、僕の真相、
โหจะติดแต่เนี้ยนะงบไม่มีแล้วนะฮะ
どのくらい伸びるか知ってる？
พันสองกับพันหกสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์โหย เฮ้ย เฮ้ย มา หนึ่งใบ โอ้โห ไม่ได้อย่างงี้ดิ ถือว่าเออยัง มันยังมีดวงอยู่
相変わらずやな。
บ้าไปแล้วนะครับ เห็นใจเออ เห็นใจกู เห็นใจกูหน่อย เห็นใจกันบ้าง โอ้ เกือบถอดใจแล้ว
遅くなっちゃってすいません。紅姫、紅姫、のきゅうじゅういち、戦術方天大砲。爆動の槍、無刀連陣。
อยู่ข้างบนก็โดนได้ครับน้อง
上死にの槍。
ได้อันติแล้วนะไอ้เหี้ยอันติซีสารเนี่ยทำได้ดีอีก ปาดเข้าไป
上死にの槍、無刀連陣。
ทันมาทันวงมาสลับมาโอ้โหไม่ทันนะฮะ สองล้านหกโอ้โห
上死にの槍。
ติดที่ปะสิบห้าล้านสิบสองสิบเอ็ดล้าน
上死にの槍、無刀連陣。
ไม่ถึงจริงนะฮะ แต่พยายามแต่แต่พยายามจะลองเล่นไปให้สุดดูนะครับ เหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมง ครับ ส่วนนี้ก็ต้องมานั่งนั่งดูนะฮะ จริงๆก็ได้บารมี โทเซนไปค่อนข้างเยอะนะ เลือดไหลแล้วก็ damage แรงนะครับ C ซี สี่ นะ
僕の真相、
ก่อนมันก็ไม่ ไม่มีไม่มีให้ย่อยแล้วอะตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ ถ้าจะเติมไปก็ หมดตูดแล้วฮะ ไม่อยากจะเสี่ยงด้วยนะ โอเคก็เท่านี้นะครับงิน อาจไม่ได้สุด ขาดอีกอย่างนึงเลยไม่งั้นสุดแล้วนะครับ ขาดอาวุธอีกชั้นอีก ทีหนึ่งนะครับโอเคก็ แรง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 แต่ ซี สาม ก็รับจบได้แล้วผมว่าเหมือนแบบ C6 เอามาเพิ่มแค่ skill แอนิเมชันอีกแบบหนึ่งนะที่เวลาชาร์จแล้วจะเพิ่มดาบพุ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะแค่นั้นเลย ที่เหลือก็ ซี สาม ก็เอาอยู่แล้วนะครับ damage ก็ด้วย
เวลาใกล้หมดด้วย
ไอ้ ยา ผมจะทำไว้ผมจะจำไว้มันทำอย่างงี้ผม แมวดำขอให้โชคดี โอ้โห เออมันดีละเออมันพอแค่นี้แหละโชคดีจริงด้วย ดูงี้มาเลยกว่านี้นะ ตอนแรกพันสี่พันหก สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยมาละของจริงละ ขยับปุ๊บสลับ ตัวเซนปาดเข้าไป เปิบ ทิ้งคีย์ก่อนนะครับ อุ้ยสองล้านหก โอ้โหไปเอ็งไปไหนเอ็งเอ็งเด้งไปไหนลูกเออ หมุนคิ้วหน้านี่ชอบเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ โอ้อันติภายในโดไม่ทันนะครับ
เซิร์ฟผมไม่มีงิน C หก เลย
อ๋อ เล่นเซิร์ฟอะไรครับ อาจจะเป็นไอ้นี่เปล่า ใหม่ๆ โอ้แปลว่าคนไม่ไม่ค่อยเล่นงินกันเยอะใช่ไหมไม่ค่อยชอบพวกนี้เหรอ สามอุ้ยสามก็
ยี่สิบสาม ครับ
ก็ไม่ไกลนะ ก็ถือว่าเริ่มต้นเลย แรกๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเด้งไปไหนแล้วนะ โดนปะ โอ้ไม่โดนนะโอ้โห
มีเงินแต่ซี สาม เยอะสุด
สี่สามก็น่าจะอันนี้เปล่า โอ้โหเจ็ดล้านแปดโทเซนก็เกินพี่ไม่ได้อย่างงี้ดิ งินเอา ลูกพี่เป็นตัวอย่างนี่โอ้โห เออสิบเอ็ดล้านเออ อย่างเงี้ยเออ ต้องแบบว่าต้องต้องดุหน่อยนะครับ ขอบุญหน่อย เฮ้ยโดนวะนี่เด้งไปไหนนี่ โดนอยู่ โอ้อัตราคีหมดแล้วนะครับต้องแวะไปเก็บบัฟอุราระก่อน เบดิ้งโกเจ็ดล้านเจ็ดล้าน เจ็ดล้านเออโถเจ็ดล้านด้วย ทิ้งกระหยาบนะครับจะได้ damage เพิ่ม เออสูงสูงอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยเฟสยี่สิบสามแล้วสวยไซตีใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยทันปะเนี่ยขอ damage ที่สุด อุ่นอุ่นอุ่นขึ้นละ อุลาละเออ เอ้ยทันอยู่ มือม้วนหมดละปาดเข้าไปเออ เออสิบสี่ล้านแปดแสน บวกกับสถิติสิบห้าล้านแน่ชัวร์ โอ้เมื่อกี้มือพันหมดแล้ว นั่นไง ผมปาดหน้าเขาได้ละ ผมปาดหน้าเค้กได้ละ นาทีสี่ มา เออ เดี๋ยววะ เฮ้ยแต่ว่าอย่างน้อยก็มีแบบนี้นี่วะ วิ่งวิ่งเหรอวะโอ้เสียดายเนี่ย แค่อันดับเดียวเองอะ
สวยเลย
สิบแปดล้านนะมากำแพงแล้วก็อันนี้แก เต็ด <laughs> หล่อปะ เอ็ด อุ้ยที่สี่เว้ย อยู่นี่ก็ได้ที่สี่เว้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย หล่อจัด
หล่อจัด
ระบำอะไรอะระบำร้อยดาบ